ธรรมะรับอรุณยามเช้า เมื่อคืนก็ได้ไปเยี่ยม พระผู้เฒ่าผู้อาพาธ ก็ด้วยความหวังดีหกล้ม ไปกวาดขยะ แต่การไปเยี่ยม ผู้ป่วย การให้กำลังใจด้วยคำพูด การให้กำลังใจด้วย ในสองทางก็คือ หายก็ดี ไม่หายก็ขอให้ทำใจ เพราะมันเป็นไปได้สองทาง ถ้าคิดอย่างเดียวว่าจะต้องหาย จะต้องได้กลับบ้าน จะต้องได้กลับวัด แต่ลืมคิดอีกทางหนึ่งว่าโอกาสที่จะไม่กลับ หรือไม่ได้กลับมันก็มี ก็ขอให้คิดสองทาง อย่าสุดโต่งไปในเรื่องของทางใดทางหนึ่ง เมื่อไปเยี่ยมใคร เหมือนกระดูก เหมือนดูเหมือนจะไปแช่ง แต่ไม่ได้แช่ง แต่เป็นการบอกให้เผื่อใจ เพราะธรรมชาติของทุกสิ่งในโลกก็จะมีอยู่สองประการ คือ มีโอกาสที่จะสมหวัง กับมีโอกาสที่จะผิดหวัง ดังนั้นเมื่อเลือกเดินทางสายกลาง จะปลอดภัยกว่า ถ้าหายก็ดี ไม่หายก็ดี จะได้ไปเสวยผลบุญที่ได้สร้างในชาตินี้ เจริญพร